สวัสดีค่ะวิดีโอคลิปนี้นะคะ ครูก็มีกระเป๋าอีกหนึ่งลายมาแบ่งปันนะคะ กระเป๋านี้ต้นแบบใช้เชือกฟอกขนาด 2 มิล สำหรับดอกนี้นะคะ ครูได้สอนถักไปแล้ว กระเป๋าใบนี้นะคะ ด้านข้างนี้จะถักเป็นต่อดอกเนาะ แล้วก็ จะมีอยู่2ลายนะคะ ลายด้านข้างจะเป็นต่อดอก อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลายนะคะ หน้าหลังก็จะเป็นอีกหนึ่งลายนะอันนี้หน้าหลังนะจะเป็นอีกหนึ่งลาย อันนี้ก็เป็นต่อดอกนะคะ ลักษณะของการทำกระเป๋าใบนี้ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะต้องทำฐานก่อน นะคะ เราจะต้องทำฐานก่อน หลังจากที่เราทำฐานแล้วนะคะ เราก็จะเอาดอก ตอนแรกเราจะต่อ นะคะ เราจะต้องเอาดอกมาต่อด้านข้างก่อน เพื่อให้ได้ความสูงของตัวกระเป๋า เพราะเราจะถักกระเป๋าลายที่สองให้ได้ความสูง ตามนี้ ตามที่เราต่อเนี่ย ฉะนั้นว่าไอ้ดอก3ดอกเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ในการที่จะ ถัก กระเป๋าด้านที่สองนะคะลายที่สอง ไม่งงเนาะ ครูพูดแล้วครูก็สะดุดไปเองอะนะคะ ฉะนั้นอธิบายใหม่ว่าไอ้ตัวต่อดอก3ดอกเนี่ยมันจะเป็นเกณฑ์ในความสูงของ ลายที่สองซึ่งเป็นลายด้านหน้ากับด้านหลังของตัวกระเป๋าอ่ะคราวนี้เรามาดูกันเลยว่าเราจะทำยังไงหลังจากที่ครูอธิบายไปแล้วนะคะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะเราจะถักเป็นดอกทั้งหมด6ดอก เพราะว่าข้างละ3ดอกนะคะซึ่งวิธีถักดอกนี้ครูได้สอนไปแล้วเราจะนำดอกที่ได้เนี่ยมาต่อเป็นกระเป๋า นะคะถักให้ได้6ดอกนะเมื่อได้6ดอกแล้วเราก็จะ มาต่อเป็นกระเป๋ากัน เราจะเห็นว่าด้านข้างๆกระเป๋าเนี่ยเป็นดอกนะคะเราจะเริ่มถักฐานกระเป๋าอันนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะ เราจะถักฐานกระเป๋าโดยต่อจากดอกตัวนี้เลย เราจะเริ่มถักฐานกระเป๋ากัน นะคะมาเริ่มจากตรงนี้ ตรงกลางเนี้ย แทงลงไปตรงกลางนี้ ตามด้วยโซ่หนึ่งนะคะ พันหนึ่งครั้ง ดึงให้มาได้3ห่วงแบบนี้ ดึงออกไป พันหนึ่งครั้ง ลงช่องถัดไป พันหนึ่งครั้ง ลงช่องถัดไป พันหนึ่งครั้ง ให้ได้3ห่วงแบบนี้ แล้วดึงช่องถัดไป <laughs> ดึงได้ลอดห่วงถัดไป ครูเริ่มสับสนเองละ เอาใหม่ เอาใหม่ เริ่มใหม่ พันหนึ่งครั้ง แทงลงมาในห่วงนี้2อันเลยนะ พันได้ขึ้นมาให้ได้3ห่วง พันแล้วก็ดึงออกไป บางคนเรียก ครึ่ง F ใช่ไหมคะ หรือครึ่งพอหนึ่งคอ ตามนี้ วิธีทำแบบนี้ พันหนึ่งครั้ง ให้ได้3ห่วง แล้วก็ ดึงออก ถักมานะ แล้วถักมาเมื่อถึงจุดนี้ก็ลงไป1ห่วง ลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ เราจะขึ้นแถวใหม่โซ่หนึ่งก่อน โซ่หนึ่งหันหลังกลับ พันหนึ่งครั้งเหมือนเดิม นะคะ ลงไปช่องถัดไป ลงไปช่องถัดไป อันนี้จะเป็นฐานกระเป๋านะ เราจะถักลักษณะนี้ให้ได้ความยาวของฐานกระเป๋าเป็นที่ต้องการ ถักแบบนี้วนไปนะคะ เมื่อมาถึงจุดนี้เราจะขึ้นแถวใหม่ เราก็ต้องโซ่หนึ่งก่อนถูกไหม แล้วจึง ขึ้นแถวใหม่ เอาใหม่ทำให้ดูอีกรอบ นะคะ ถักวนมาให้สุดแถวนะ เมื่อเราถักมาสุดแถวแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่ โซ่หนึ่งหันหลังกลับ แล้วก็พอหนึ่งคอ ลงช่องถัดไป ครูพูดผิด ครึ่งพอหนึ่งคอ ครึ่งพอหนึ่งคอเนาะ ครึ่งพอหนึ่งคอก็คือพันหนึ่งครั้ง แทงลงไป พันขึ้นมา แล้วก็ ดึงออกหมดเลย นะคะ เราจะ เล่นลายตูดกระเป๋านะคะ หรือฐานกระเป๋าด้วยลายนี้ เราจะถักแบบนี้ให้ได้ความยาวของฐานกระเป๋าเป็นที่ต้องการนะคะ คราวนี้ครูจะมาบอกอีกนิดหนึ่งว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันจะตรงหรือว่ามันจะงุ้มเข้าหรืองุ้มออกนะคะ มีอยู่ทางเดียวก็คือว่าเราจะต้องนับ นะ เพราะเดี๋ยวถักเพลิน ถักเพลินก็จะเป็นงุ้มเข้า เพลินอีกไปก็จะเป็นบานออกนะคะ เวลาถักให้นับจำนวนครั้งด้วยว่าเราลงทั้งหมดกี่ครั้ง ก็จะต้องลง ถ้าสมมติว่าเราลงอยู่ที่ 20 ก็จะต้อง 20 ไปตลอดนะ อันนี้ให้สังเกตนิดนึงเวลาเราถักนะคะ หลังจากที่เราถักความยาวของฐานกระเป๋าได้เป็นที่ต้องการนะคะลักษณะของงานจะอยู่แบบนี้ สำหรับในที่นี้นะคะ ครูถักฐานกระเป๋าประมาณ12นิ้ว อันนี้แล้วแต่นะใครอยากได้ ตัวกระเป๋าใบใหญ่ใบเล็กยังไงก็อยู่ที่ฐานกระเป๋านะคะ สามารถปรับได้ แต่ในที่นี้ครู ถักฐานกระเป๋ามา12นิ้ว เมื่อได้12นิ้วแล้ว ครูก็จะจบงานละ ก่อนที่ครูจะจบงานครูโซ่หนึ่งก่อน หลังจากนั้นครูก็ตัดนะคะโดยที่เหลืออันตัวนี้ไว้ให้ยาวหน่อยเพราะเราจะเย็บอีกดอกหนึ่งมาติดกัน แล้วก็ดึงลูดไป เพื่อที่จะล็อกมันไว้ หลังจากนั้นนะคะเราก็นำอีกหนึ่งดอกมาเย็บติด เวลาเราเย็บติดเราดูได้นะว่าถ้าด้านผิดหรือด้านในนะคะอยู่ตรงไหนก็ต้องอันนี้ก็ต้องเป็นด้านผิดด้วยนะถ้าจะเย็บมาเห็นไหม นะคะด้านผิดตัวนี้จะเย็บก็ต้องเอาด้านผิดมาให้มันเหมือนกันด้วย เพราะเดี๋ยวจะเผลอนะคะ พอกลับมาตรงนี้มันก็จะเป็นด้านถูกอันนี้ก็จะเป็นด้านถูกถูกไหม มันจะได้ไม่สลับกันไง มันจะได้ไม่สลับว่าอันนี้ด้านผิดแต่พอมาถึงตรงนี้ด้านถูกนะคะมันก็จะต้องรื้ออีก ก่อนจะเย็บดูกันนะ เย็บเราก็เย็บปกติค่ะ เมื่อเราเย็บเสร็จนะคะลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาต่อดอกตัวนี้เพิ่มนะคะ ตอนแรกเราจะต่อดอกแค่ดอกเดียวใช่ไหมคะ แล้วเราก็จะต้องต่อดอกที่เหลือเพิ่ม สาเหตุที่ต้องต่อดอกที่เหลือเพิ่มเพราะว่าเราจะต้องถัก ด้านหน้าของด้านหน้าด้านหลังตัวกระเป๋านะคะ เราจะขึ้นลายด้านหน้าด้านหลังตัวกระเป๋าทีนี้ความยาวของลายด้านหน้าหรือด้านหลังของตัวกระเป๋าเนี่ยมันจะต้องวัดจากด้านข้าง นะคะมันจะต้องวัดจากด้านข้าง ให้ได้ความยาวเท่ากัน นะคะเห็นไหมลักษณะของงานจะเป็นแบบนี้ฉะนั้นว่า เราจะต้องต่อดอกก่อนนะคะเราจะต้องต่อดอกให้ครบ3ดอกเพื่อที่จะมาถักด้านหน้า หรือด้านหลังของตัวกระเป๋า นะคะให้ได้ความยาวแบบนี้ คราวนี้มาดูลักษณะของการต่อดอก ที่ครูถักให้ดูเลยจะได้รู้ว่า คือจะได้เข้าใจว่าที่เราต้องทำตัวนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปเราต่อลายของตัวนี้นะคะเราจะได้รู้ว่าความยาวมันขนาดไหน นะ คราวนี้เรามาดูวิธีการต่อดอกตรงนี้ก่อน ต่อดอกตรงนี้นะคะจากตอนแรกที่เราต่อดอกเดียวเราก็จะต่อในที่นี้กระเป๋าใบนี้เราจะต่อข้างละ3ดอก ทีนี้วิธีการต่อก็คือวิธีการเย็บ เราจะใช้เข็มตัวนี้เย็บ เราก็จะเย็บเหมือนเย็บผ้าธรรมดา นะคะ เอาตัวด้าน ในกับด้านในประกบกัน เราจะไม่เย็บด้านนอกอย่างนี้นะเราจะไม่เย็บตัวด้านนอกที่เห็นลาย เราจะเย็บด้านใน นะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามาเย็บถ้าเรามาเย็บด้านนอกตรงนี้ถ้าเรามาเย็บตรงนี้นะคะมันจะเห็นปมชัด เนาะมันจะไม่สวย เราก็จะต้องเย็บด้านใน เราก็จับประกบกันอย่างนี้นะคะ เอาด้านนอกกับด้านนอกชนกัน งงไหม ไม่งงนะลองทำดูนะคะ ลองทำตามครูไปด้วยจะได้ไม่งง อันนี้มันโซ่เท่าไหร่ โซ่3ใช่ไหมเราก็เอาอยู่กึ่งกลาง เหลือปลายนี้ไว้ให้ยาวหน่อย นะคะเพื่อเราจะได้เย็บซ่อนไป จะให้ดูก่อนว่าเวลาเย็บ นี่ นะคะเอาห่วงมาทั้งหมดเลย ยังมีใครยังเย็บไม่เป็นอีกไหม เห็นไหมว่าครู สอนทั้งหมด นะคะมันมีช่องให้ลงอยู่แล้ว แล้วช่องมันก็ต้องเท่ากันด้วย เพราะว่าลักษณะของการ ถักดอกเนี่ย เป็นลักษณะเดียวกัน ฉะนั้นช่องก็ต้องเท่ากัน เย็บมานะคะเย็บไปถึงจุดนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูงานกัน หลังจากที่เราเย็บจนถึงมุมนี้แล้วนะคะเราก็จะจบ สอดเข้าไปหน่อย เราตัดจบเลย นะคะอันนี้เดี๋ยวเราตัดจบเลยแล้วเราก็ซ่อนด้ายไป คราวนี้เรามาดูลักษณะของงาน ลักษณะของงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ นะคะลักษณะงานที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ด้านนอกนะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะครูจึงบอกว่าเวลาเย็บให้เย็บด้านในไง ด้านนอกมันก็จะได้เนียนแบบนี้ นะคะอันนี้ตัดจบเลยนะแล้วเราก็ต่อไปอีกหนึ่งชิ้น นะคะเราก็เย็บต่อเหมือนเดิม อีกหนึ่งชิ้นลักษณะของงานที่ได้เราก็จะได้แบบนี้ นะคะ มันจะต้องออกมาเป็นแบบนี้ทั้งสองข้าง เย็บมาอีกหนึ่งชิ้นนะ ลักษณะของงานที่ได้นะคะเราก็จะได้ด้านข้างของกระเป๋าเนี่ย โดยวิธีต่อดอกมา3ดอกทั้งสองข้าง ลักษณะของงานจะอยู่ที่ตรงนี้นะคะ วิดีโอต่อไปจะเป็นวิธีการถักลายด้านหน้ากับด้านหลังแล้วก็จะเป็นการขึ้นขอบแล้วก็การทำสายนะคะถ้าสมมติครูสอนต่อไปเนี่ยสอนต่อไปโดยต่อวิดีโอไปเนี่ยมันจะยาวเกินไปครูจะไม่สามารถลงวิดีโอได้เนาะก็เป็นวิดีโอต่อไปแล้วกันจะเป็นวิธีการถัก ขึ้นลายนะคะขึ้นลายแล้วก็ทำตัวขอบแล้วก็เป็นตัวสายกระเป๋า สำหรับวิดีโอนี้นะคะครูได้ปักตะกร้าเป็นเชือกฟอก ที่ใช้เนี่ย นะคะ ขนาดที่ครูใช้เลยขนาด2มิล ถ้าใครสนใจจะถักตามขนาดที่ครูได้พูดไปแล้วนะคะก็สามารถกดตะกร้าสั่งซื้อได้เลือกสีตามชอบนะคะแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ